เช้านี้อยู่ที่ทุ่งนานะครับ นกกระแตแวดกระแตแวด ข้าวเริ่มขึ้นแล้วครับ เขียวๆแล้วนะครับ หว่านเสร็จก็เจอฝนกระหน่ำ ก็ตอนนี้ ก็ยังตกอยู่ทุกวันนะครับ แต่ว่าส่วนที่น้ำไม่แช่ก็ขึ้นแล้วนะครับ ส่วนบางส่วนในน้ำแช่ก็ยัง ขึ้นไม่หมดนะครับ อาจต้องหว่านซ้ำช่วยนะครับ ตรงมุม ตรงที่มีน้ำขังอยู่นะครับ เขียวแล้วเริ่มเขียวแล้ว แถวนี้คงจะไม่ขึ้นนะฮะ น่าจะแช่ข้าวน่าจะเสียไปแล้วนะ จะต้อง ซ่อมนะครับ เดี๋ยวให้มันขึ้นมาก่อนแล้วค่อยซ่อมก็ได้ครับ ชาวนาก็มีปัญหาให้แก้เหมือนกันนะครับ ทุกอาชีพ ต้องพบปัญหาแน่นอนครับว่าจะแก้ไขยังไงนะครับ ใครถนัดด้านไหนก็ จะเก่งด้านนั้นนะ งานใครงานมัน เขียวแล้วนะครับเขียวแล้ว เริ่มเขียวแล้ว ก็ยังเหลืออีกชุดหนึ่งนะครับ นี่เสร็จไปแล้ว36ไร่นะครับยังเหลืออีก40กว่าไร่ฝั่งนู้น ฝากฝั่งนู้นยังไม่ได้หว่านนะครับ ก็ต้องรอก่อน ฝนตกนะครับไถไม่ได้ติด เหนียวกำลังเหนียวเลย ติดผานนะครับไถไม่ได้ เช้าอากาศสดชื่นนะครับทุ่งนา เริ่มขึ้นแล้วฮะข้าวเริ่มขึ้นแล้วเริ่มเขียวแล้ว ตรงไหนแห้งก่อนก็ขึ้นก่อนนะครับตรงไหนที่น้ำแช่อยู่ก็ ถ้าไม่เน่าก็เดี๋ยวก็ขึ้นตามมา ก็โอเคนะครับปีนี้ นู่นนะครับ ทักทายนะครับสวัสดีครับสวนสมชายเกษตรอินดี้ครับ